Healthy Digest เรื่องราวสุขภาพฟังอร่อยย่อยง่ายกับเอมค่ะ
การแอบรักแอบชอบเขาข้างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเริ่มมีมโนว่าเขามีใจแล้วก็ลามไปถึงขั้นที่คุกคามทำให้อีกฝ่ายหวาดกลัวเนี่ยอาจจะเข้าข่ายภาวะ erotomania ค่ะ หรือภาวะหลงผิดคิดว่ามีคนมาหลงรักตัวเองนะคะ ซึ่งจัดเป็นหนึ่งในประเภทของโรคจิตหลงผิด หรือว่า delusional disorder นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงภาวะ erotomania กันนะคะ ซึ่งมีอีกชื่อหนึ่งค่ะว่า Declarambolt หรือภาวะหลงผิดคิดว่ามีคนมาหลงรักตัวเองนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงอย่างเช่นดารานักร้อง มโนว่าเป็นแฟนกับคนนั้นคนนี้อาจจะเป็นความรักที่คิดไปเองคนเดียวนะคะ โดยที่อีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลย หรือความจริงแล้วแทบไม่ได้รู้จักกันด้วยซ้ำค่ะ ซึ่งมีรายงานว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยอาจจะมีบทบาทที่ทำให้ภาวะหลงผิดประเภทนี้เนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และก็ยังพบด้วยค่ะว่าผู้หญิงเนี่ยมีความเสี่ยงมากกว่าผู้ชายด้วยค่ะ โดยอาการที่บ่งบอกว่าอาจจะเป็น erotomania นะคะ มีดังนี้ค่ะ ข้อ 1 คลั่งไคล้มาก นั่งส่องโซเชียลมีเดียดูรูปดูคลิปเขาทั้งวันนะคะ แล้วก็ปักใจเชื่ออย่างแรงกล้าค่ะว่ากำลังคบหากันอยู่ ข้อ 2 ค่ะ มีการคุกคามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพยายามติดต่อไป พยายามส่ง message พยายามโทรไปหานะคะ แม้ว่าเขาจะไม่รับก็ตาม หรือพยายามส่งของขวัญ แล้วก็มีพฤติกรรมเป็น stalker คอยสะกดรอยตามเขาค่ะ ข้อ 3 ค่ะ เชื่อว่าคำพูดหรือสายตาบางอย่างของเขาเนี่ยกำลังสื่อถึงเราอยู่นะคะ คิดว่าเขากำลังส่งสัญญาณแบบบอกรักเราแบบลับๆนะคะ ถ้าโดนปฏิเสธเนี่ยก็จะคิดว่าเขาอยากให้มีความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความลับ แล้วก็ไม่อยากเปิดเผยให้ใครรู้ค่ะ ข้อ 4 นะคะ มีอาการไม่พอใจอย่างมากค่ะ หากใครมายุ่งกับเขานะคะ แล้วก็อาจจะสามารถทำร้ายร่างกายคนที่มายุ่งกับแฟนในมโนของเราได้ด้วยค่ะ ข้อ 5 นะคะ ใช้เวลาหมกมุ่นไปกับเรื่องของเขาจนกระทบกับชีวิตประจำวันของเรานะคะ แล้วก็อาจจะเสียการเสียงานได้เลยค่ะ อย่างใครที่เคยดูซีรีส์เรื่อง Baby Reindeer ที่ฉายใน Netflix นะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของบาร์เทนเดอร์หนุ่มที่ต้องหนีจากการถูก stalker ติดตามจนชีวิตพังไม่เป็นท่าเลยนะคะ อาจจะพอเห็นภาพค่ะว่าโรคหลงผิดคิดว่ามีคนมาหลงรักตัวเองเนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะ เอาจริงๆ ใครที่เจอแบบนี้เนี่ยก็หลอนนะ อย่างเคสที่เคยเป็นข่าวดังไปทั่วโลกเมื่อปี 1993 ค่ะ โมนิก้า เซเลส นักเทนนิสชาวฮังการีนค่ะ ถูกแฟนเทนนิสเข้ามาทำร้ายโดยใช้มีดยาว 9 นิ้วเนี่ยแทงเข้าไปที่หลังระหว่างที่อยู่ในสนามเลยนะคะ ในระหว่างการแข่งขันเทนนิสฮัมบูร์กยูโรเปียนโอเพนค่ะ โดยหลังจากที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาถูกรวบตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็ให้การรับสารภาพค่ะว่าสาเหตุที่เขาก่อเหตุเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการขจัดเสี้ยนหนามของสเตฟฟี่กราฟค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นนักเทนนิสที่เขาคลั่งไคล้อย่างมาก แล้วก็อยากให้กลับมาเป็นมือหนึ่งอีกครั้งนะคะ ซึ่งเซเลสเนี่ยเป็นคู่แข่งสูสีระหว่างกราฟอยู่นั่นเองค่ะ รวมถึงเคสของซิโมนาเฮเลปนะคะ ซึ่งเป็นนักเทนนิสสาวชาวโรเมเนียนเนี่ยหลังจากที่เธอประกาศแต่งงานเนี่ยก็มีแฟนคลับผู้คลั่งไคล้เธออย่างหนัก ถึงกับประกาศขู่เอาชีวิตเธอนะคะ ผ่าน Twitter หรือว่าตอนนี้ก็เป็น X แล้วนะคะ ฉะนั้นภาวะ erotomania คืออาการหลงผิดและมีความลุ่มหลงอย่างรุนแรงนะคะ โดยผู้ป่วยเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังป่วยอยู่ ฉะนั้นถ้าใครที่มีคนใกล้ตัวเป็นภาวะนี้เนี่ยควรพาไปพบจิตแพทย์เพื่อรับการรักษานะคะสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวสุขภาพฟังอร่อยง่ายๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมติดตาม Healthy Digest ได้ทาง YouTube Channel ของ Health Addict Spotify และ Apple Podcast ค่ะ Healthy Digest Digesting the Secrets to a Healthy Life.